มีแบบห้าโลร้อยในวันแรกเลย เดินชมบรรยากาศรอบงานกระท้อนของดีเมืองลพบุรีกันต่อเลย ร้านดังจาก TikTok มาเปิดบูธขายกันที่นี่เป็นสิบสิบร้านเลยนะ นี่นี่นี่ครับกระท้อนแปรรูป อันนี้มันลูกอะไรมะพร้าววะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่งานกระท้อนของดี จังหวัดลพบุรีนะครับผมครั้งที่ สามสิบสอง วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินชมสำรวจบรรยากาศครับว่างานกระท้อนของดีเมืองลพบุรีปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินข้ามถนนก่อนนะครับตอนตอนนี้ผมอยู่ตรงวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์นะครับที่อยู่ตรงด้านหลังผมนะครับ รถเยอะมากเลยครับเพื่อนๆดู รถโคตรเยอะเลย เดี๋ยวรอข้ามถนนก่อนแล้วกันนะครับ พอรถเริ่มน้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนเราก็เริ่มใส่เกียร์หมาครับครับวิ่งเลยดีกว่า นี่ครับเพื่อนๆงานกระท้อนหวานของดีลพบุรี คลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินชมบรรยากาศก่อนวันงานก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมวันงานนะครับเพื่อนๆเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับผมแต่วันนี้ผมมาก่อนครับหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆมาดูซิครับว่าความพร้อมของงานกระท้อนปีนี้เป็นเช่นไรบ้างและมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอ้ปีนี้ของมาขายเยอะจริงๆเลยครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้นะครับเป็นอันดับแรกนะครับผมเรามางานกระท้อนเนี่ยเราก็ต้องไปดูกระท้อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่ากระท้อนมันมีขายตรงไหนนะครับ แม่งเกือบเหยียบงูคอหักเลยเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมกำลังเดินไปตรงที่เขา จำหน่ายกระท้อนกันนะครับผมว่ากระท้อนลพบุรีมันอยู่ตรงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมีงบอยู่ หนึ่งร้อยบาท ผมอยากรู้ว่าเงินหนึ่งร้อยบาทผมเนี่ยจะซื้อกระท้อนได้กี่ลูกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันกับผมนะครับว่ากระท้อนเมืองลพบุรีเนี่ย งบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันซื้อได้กี่ลูกนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็เดินมาถึงตรงที่เขามี จำหน่ายกระท้อนหวานนะครับผมแต่รู้สึกว่าเหมือน แม่ค้าเขาจะ หนีผมกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ดูสิครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมหาหาเหยื่อก่อน งบหนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆจะได้กระท้อนกี่ลูกนะครับสวัสดีครับพี่ ห้าโลร้อยมีไหมเนี่ย เล่นได้วันแรกเลย <laughs> แม่ค้าบอกใจหายแวบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆก่อน
วันนี้อาจจะไม่ไม่ไกลมากไงถ้าวันงาน ดีนะวันเนี้ย ใช่
สามโลสองโลร้อยนะครับเพื่อนๆจากตรงทางเดินเข้าเมื่อสักครู่ที่ผมเดินเข้ามานะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมือนะครับเราก็จะมาเจอจุดที่เขาจำหน่ายกระท้อนนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆโลละเจ็ดสิบห้าสิบ โอ้ มีงบร้อยหนึ่งซื้อได้กี่ลูกเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆสามโลสองร้อย กระท้อนแซ่บมีแบบที่แปรรูปแล้วด้วย ผมมาดึกไปมั้งครับเนี่ย นะครับร้านนี้เป็นไงเนี่ยกระท้อนหวานที่หนึ่ง เอ้ยเขาท่าเวลานี้เขาท่าเขาท่า ร้านนี้ สี่โลร้อย สองโลร้อย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผมมีเงินอยู่หนึ่งร้อยเนี่ยมีงบอยู่หนึ่งร้อยเนี่ย จะซื้อกระท้อนได้กี่ลูกกี่โลนะครับผมผมจะพยายามซื้อให้ได้มากที่สุดนะครับในงบหนึ่งร้อยบาท เนี่ยครับเพื่อนๆมันจะเป็น ไอ้กระท้อนแปรรูปนี่นี่นี่ครับกระท้อนแปรรูป มันเป็นแช่อิ่ม แช่อิ่มแช่อิ่ม น่ากินเนาะ หกสิบเองอะ เออว่ะหรือว่าผมเอางบหนึ่งร้อยซื้อกระท้อนแช่อิ่มไปเลยดีกว่าไม่ต้องไปนั่งปอก มีแบบห้าโลร้อยไหมครับ ผมว่าผมอาจจะโดนแม่ค้าขายกระท้อนกระทืบแน่ครับผมไปต่อก็ห้าโลร้อยนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็พยายามจนถึงที่สุดแล้วหากระท้อนห้าโลร้อยหาไม่ได้เลย เอาวะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆด้วยงบหนึ่งร้อยบาท ปุยฝ้ายพื้นบ้าน อันไหนคือปุยฝ้ายพื้นบ้านนะอ๋อนี่คือปุยฝ้ายพื้นบ้านใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันคือชื่อพันธุ์มันใช่ไหม อ๋อ อ๋อ นี่คือใช่ใช่หมดเลย ดีผมมาไกลหาห้าโลร้อยไม่ไม่มีเลย
ไม่มีสี่โลร้อย
และแล้วผมก็ต้องใจอ่อนซื้อ สี่โลร้อย นี่ครับเพื่อนๆสี่โลร้อย ลูกเบลอเลยครับ เล็กเล็กกว่าหน้าผมนิดนึง เอาร้อยหนึ่ง มีงบร้อยหนึ่งซื้อได้แค่นี้เอาละครับเดี๋ยวพี่เขาจะทำการจับใส่ถุงให้ สี่โลร้อย
แถมมาด้วยเลย งานนะจ๊ะ
งานมีกี่วันนะพี่
งานมีสิบสอง
ยังยังไม่เริ่มเลยครับ เริ่มพรุ่งนี้
ผมมาเปิดงานกันเลยเนี่ย และแล้วผมก็ปฏิบัติภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผมซื้อกระท้อนในงบหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆได้มาตั้งโอ้โห ถุงบัลเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหสี่โลร้อยนะครับผมก็พยายามต่อแม่ค้าออกห้าโลร้อยได้ไหมนะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะครับตอนจ่ายตังค์นะครับจ่ายเสร็จปุ๊บเขาจับใส่จับใส่จับใส่เลยเลยได้มาถุงขนาดนี้ สรุปผมจะกินหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวเอากระท้อนไปเก็บที่รถก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เดินชมบรรยากาศในรอบงานกระท้อนของดีเมืองลพบุรีกันต่อเลย ตัดสลับมาทางด้านนี้บ้างนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่อีกฟากหนึ่งของงานกระท้อนหวานของดีเมืองลพบุรีนะครับผมและที่อยู่ตรงด้านขวามือผมนั่นก็คือ สถานีตำรวจเมืองใหม่นะครับผมทางด้านนี้ก็จะมีการจัดงานนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเข้าทางนี้ได้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่มาทางป่าหวายนะครับก็เอารถมาจอดทางด้านนี้ได้เหมือนกันนะครับ ปืนไฟสว่างไสว ไปกันครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคน ชมบรรยากาศ เพื่อนๆจะได้เตรียมตัวมาเดินช็อป ชิมชิวหาของกินอร่อยในงานกระท้อนหวานของดีเมืองลพบุรีนะครับผม ก็ผมเดินมาตรงตรงนี้เป็นเป็นสามแยกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูซอยนี้บ้างว่าว่ามันมีอะไรขายกันบ้างนะครับ ผมเกือบลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับว่าในงานกระท้อนของดีลพบุรีปีนี้ มีร้านอาหารของกิน ร้านดังจาก TikTok มาเปิดบูธขายกันที่นี่เป็นสิบสิบร้านเลยนะครับมาให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกหากันรับประกันความอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ กาละแมแม่พรอุมาหม้อแกง พิซซ่าโคชีส คิงคองโป ตุส เลยดองนะครับเพื่อนๆ ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้ที่ผมมาเดินคือก่อนวันงานที่จะเริ่มจริงนะครับ ขนาดก่อนวันงานนะครับเพื่อนๆคนยังขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ จะมีของขาย หลากหลายต่างๆนานานะครับของเล่นเด็กก็มี อย่าได้พาลูกหลานผ่านมานะครับรับประกันเสียเงินแน่นอน โอ้นี่ครับเพื่อนๆขนมเปี๊ยะแม่ปู โอ้ โคตรน่ากินเลย อะไรเนี่ยเจ้าแม่ยำหอยนางรม TikTok นี่นี่นี่ครับเจ้าแม่ ยำหอยนางรม TikTok นะครับเพื่อนๆ เห็นแล้วเปรี้ยวปากขึ้นมาเลยครับ ทางด้านนี้ถ้าใครหิวก็จะมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับคอยบริการ นักท่องเที่ยว มิ้นมิ้นทุเรียนทอดระยองโอ้โหนี่ครับ จะเป็นทุเรียนทอดนะครับเพื่อนๆ พูดถึงทุเรียนแล้วก็เนาะ ปีนี้ ราคาก็เหลือโลร้อยหกร้อยเจ็ดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคงน่าจะได้ซื้อรับประทานกันไปแล้วไม่บ้างก็น้อยนะครับ โอ้นี่เส้นก๋วยจั๊บสามถุงร้อย หมูยอ โอ้ ของกินเยอะจริงๆ เดี๋ยวตัดสลับกันมาทางด้านนี้มั่งนะครับนี่ครับร้านดัง TikTok แม่เกตกะละแมเพชรยั่งยืน นี่ครับขนมปังปังเวอร์นะครับผมโอ้โหไส้กรอกหมูกระเทียม ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน พาไปดูกันหน่อย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับเพื่อนๆ หอมๆทั้งนั้นเลย น้ำจิ้มนะครับนี่ หมูทอดหมูทอด ไปกันครับ ตอนนี้นะครับ ที่ผมกำลังรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนี่เวลาประมาณสักสี่ทุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับสี่ทุ่มแล้ว ก็นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็จะกลับบ้านกันไปหุงหาทำอาหาร เข้ามุ้งนอนกันแล้วนะครับ ก็จะมีแต่คนนอนดึกอย่างผมนะครับที่ยังเดินเที่ยวหาของกินอยู่นะครับ นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมโอ้ เกี๊ยวชีส เยอะไปหมดเลย นี่ ยำยำ นี่ครับขนมครกแป้งกรอบ อันนี้ผมก็จะรีวิวบรรยากาศร้านค้านะครับ อาหาร มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เท่าที่ผมจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆได้นะครับ สวัสดีครับ อันนี้มันลูกอะไรมะพร้าววะ ผลไม้ป่าภาคใต้ ลูกอะไรนะครับเนี่ย ลูกจกลูกจกผมออกเสียงถูกป่ะเนี่ยลูกจก อ๋อลูกชกอ๋อลูกชกนะครับเพื่อนๆลูกชกผมก็ดูอยู่ตั้งนานว่ามันลูกมะพร้าวหรือเปล่า โอเค ลูกชกนะครับลูกชกเอาละครับเพื่อนๆไหนๆเรามาร้านลูกชกแล้วเดี๋ยวมีน้ำอะไรบ้างเนี่ย น้ำน้ำใบเตยผสมลูกชก โอเค เอาน้ำใบเตยแล้วกัน อ่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมสั่งน้ำใบเตยไปแก้วนึงครับหลังจากที่โอ้นี่ครับเพื่อนๆปาดเหงื่อกันเลย เดินเดินมาไกลครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย เดี๋ยวสั่งน้ำลูกชกแล้วเดี๋ยวจะได้กินกัน เรียบร้อยครับเพื่อนๆน้ำลูกชกนะครับผมอันนี้ผมหลอกถามแม่ค้าแล้วครับแม่ค้าเป็นสาวพังงานะครับเพื่อนๆโอ้โหไม่ได้เลยเพิ่งจะมาขายขายน้ำลูกชกที่ที่งานกระท้อน ลพบุรีเนี้ยเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนน้องเขานิดนึงนะครับถ้าได้มางานกระท้อนเมืองลพบุรีนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะครับจะแวะมาเที่ยวหาของกินเล่นเดินเล่นกันที่งานกระท้อนของดีเมืองลพบุรีนะครับผมงานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับเพื่อนๆยังมีเวลาให้เพื่อนๆได้มาเดินหาของกินอีกหลายวันเลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆรับชมคลิปมาจนถึงตรงนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ